ทุกคนเรื่องน้องชาล็อตออสตินที่ว่าโดนมิจฉาชีพหลอกเงินไปสี่ล้านบาทบอกว่าเพื่อนไม่ต้องไปซ้ำเติมน้องแล้วนะเว้ยเพราะว่าคนที่ไม่โดนกับตัวไม่รู้จริงอันนี้ขอเล่าในมุมของคนที่แบบว่ามีคนใกล้ตัวที่เป็นคนหัวอ่อนอะแก คนที่เขาแบบอยู่ในภาวะนั้นอะมันจะมีจังหวะตกใจที่แบบว่ามันงงเว้ยตอนนั้นอะมีอยู่ครั้งหนึ่งคือเพื่อนอีเป็นคนใกล้ตัวเงี้ยเขาแบบอยู่ดีโดนโทรมาแล้วเป็นมุก เป็นมุกแบบที่เราเคยได้ยินกันอะ feel แบบว่าคุณโดนข้อหานี้นี้นี้เดี๋ยวจะมีหมายศาลไปเดี๋ยวจะให้เคลียร์ตำรวจตำรวจแล้วเพื่อนอะจากที่ยืนถือแก้วโกโก้อยู่คืออยู่หน้าร้านโกโก้ไปคาเฟ่แห่งหนึ่งกำลัง take away ออกมาปังชียืนนิ่งชีแบบว่าขาตายชีไม่ยอมขึ้นรถชีแบบยืนอึ้งอยู่แบบเอ๊ะยังไงนะคะเพราะว่าอะไรว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีข้อมูลมีชื่อมีนามสกุลมีเลขบัตรประชาชนมีมันรู้ที่ยงที่อยู่มันดูน่าเชื่อมากแต่จังหวะนั้นเราก็แบบเห็นนะอ่ะชีงง ชีงงชีไม่เดินไม่เดินไม่ยอมขึ้นรถฉันก็เลยว่าหยิบโทรศัพท์มาคุยเองถามว่ามีอะไร เหตุการณ์คดีอะไรคะก็ถามถามไปแล้วชีพูดไม่ชัดอีชีปลายสายที่เป็นมิจฉาชีพชียังพูดไม่ชัดเลยฉันก็เลยแบบอ่าโดนละ ฉันก็เลยบอกมันว่า เธอถ้าเกิดว่ามีคดงคดีอะไรจะแจ้งมาเลยเธอส่งมาที่บ้านเลยจนฉันโมโหมากว่าส่งมาเลยส่งมาเลยเดี๋ยวไปจัดการเดี๋ยวจะขึ้นศาลเดี๋ยวก็ไปขึ้นเองค่ะไม่ต้องให้ตำรวจมาเคลียร์เนาะฉันก็วางแบบตัดสายไปเลยด้วยความโมโห แต่ทีนี้จะบอกว่าคือบางคนอ่ะเขาไม่ได้ภูมิคุ้มกันเท่ากันกับเราทุกคนทุกคนเข้าใจไหมและไม่ใช่ว่าอีฟเก่งนะเมื่อประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานี้อ่ะมันก็มีมามุกใหม่อีกคือโทรมาว่าลูกค้า นี่ขนส่งแห่งหนึ่งนะครับบลาบลาซึ่งเป็นเบอร์ขนส่งจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามียอดเก็บปลายทางเท่านี้ให้ไปส่งเลยไหมฉันบอกว่าไม่ใช่สั่งปลายทางนะคะอ่ะเท่านั้นรู้เลยมันมาใหม่ มันมามุกใหม่เรื่อยๆแล้วมันโทรมาเรื่อยๆเบอร์เราข้อมูลเรามันรู้วันนั้นก็มีอีกรูปแบบหนึ่งคือคุณผู้ค้าซื้อคอมพิวเตอร์ รุ่นนี้นี้นี้วันนี้ใช่ไหม ทางเราอย่างนั้นอย่างนี้มันรู้ได้ไงนึกปะคือไอ้พวกเนี้ยมันยิ่งเนียนยิ่งอะไรมากขึ้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราอย่าไปซ้ำเติมคนที่เป็นเหยื่อเลยเพราะว่าลำพังเขาโดนมือเงินสี่ล้านเสียใจมากอยู่แล้วคือมัน fail อะถ้าเป็นเราเราคือ fail มากอยู่แล้วเรา down อะ down อะเออแล้วยังต้องมาเจอคอมเมนต์แบบซ้ำแล้วซ้ำอีกแทนที่เราจะมองว่าเนี่ยโดนละอ่ะคนเนี้ยโดนละแล้วเขาออกมาแชร์เขาออกมาแบบเป็นข่าวอะมึงเราคือเอาเป็นอุทาหรณ์ได้ไหมเราเรียนรู้จากกรณีนี้ได้ไหมเราสามารถใช้เป็นแบบว่ากรณีศึกษาเออเป็น case study ได้ไหมแบบเป็นข่าวใหญ่อย่างน้อยเป็นวิทยาทานให้ผู้คนได้หรือเปล่าในเคสนี้ว่ามันมีเทคนิคยังไงมันคุยยังไงแล้วเราจะมีกระบวนการจัดการยังไงต่อไปทุกคนเชื่อไหมขนาดอีแบบรู้สึกว่าเราพยายามตัดสายขนาดโหลด Who's Call โหลดอะไรมา มันก็ขยันเปลี่ยนเบอร์มาเรื่อยแล้วก็เปลี่ยน story มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่โดนกับตัวไม่รู้ตัวเองเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราอย่าซ้ำเติมกันให้มากเลยแล้วเอาเป็นว่าเราให้กำลังใจแล้วแบบจะทำยังไงไม่ให้เกิดกรณีแบบเนี้ยกับเรากับคนใกล้ตัวกับทุกคนอ่ะดีกว่า นะคะเออตอนนี้ก็แบบเป็นห่วงแต่ความรู้สึกน้องว่าจะหายดิ่งดาวหรือยังแล้วดิ่งน้องเป็น panic อยู่แกเข้าใจไหมคนเป็น panic อะมันมีความกลัวอยู่แล้วเหตุการณ์ไม่ปกติอะที่ไปแบบมากระทบกระเทือนมันจะกลัวแบบขึ้นพึบมันจะกลัวเพราะฉะนั้นเบาได้เบาเออเห็นใจกันนิดนึงถ้าเรา save กันได้ก็ save หรืออะไรที่มันเกิดขึ้นแล้ว save ความรู้สึกกันตอนนี้ดีกว่าอืม